ละกันเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ค่อยหิว
อ๋อโอเค
เออจานนี้จีบได้แม่ไม่ว่า
อ๋อ
อ่า เปิดด้วยความรักเล
อ่ามาเลยจ้ะได้เลย
ย ตอนนี้มีคนคุยหรือยัง
ยังไม่มีเลยค่ะ
อันน่ะ
มันก็
กระซิบได้นะ
มันก็ไม่ได้เชิงพูดขนาดนี้ไม่ต้องกระซิบหรอกมั้ง มันก็ไม่ได้มีแบบจริงจังขนาดนั้นนะมันเหมือนแบบแวะเวียนแบบมาทักทายกันเฉยๆ
โอ๊ยคนนะไม่ใช่เซเว่น
พี่บอยคือเราไม่รู้ว่าเขาจีบเปล่า
เนี่ยเขาคุยแบบไหนแล้วเราไม่รู้อะแบบ
เหมือนเขาก็แบบถามว่ามาถามว่าแบบเออเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทุกวันนะ
กินข้าวยัง ทุกวันไหม มามาหายหาย
เออมาหายหาย
ช่วงเวลาไหนช่วงเวลาไหน
มีมีกลางคืนมีกลางคืนหนูก็ไม่รู้ไง
คนอะไรเขาจะทักกันตอนกลางคืนวะ
เออหนูก็ไม่รู้ไงว่ามันคือจีบหรือเปล่า
เขาคือใครอะเขาคือใครอะ
อย่างเงี้ย
friendly จังเลยนะอยู่ดีก็มาทักถามเราว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
เออใช่ไหมเราก็ไม่กล้าพูดไง
เออ แต่ว่าเรื่องพวกนี้ได้ข่าวว่าแม่ไฟเขียว
เออใช่แม่ชิลๆมากค่ะ
แม่อยากให้ลูกมีความสุขว่าสั้น
ใช่แม่น่ารักเอาจริงๆอะตอนเด็กๆก็แม่มีห่วงบ้างแต่ว่าพอเราโตมาปุ๊บเนี่ยแม่แบบฟรีสไตล์มากค่ะแบบเปิดใจกับเรามากขึ้นค่ะก็จะบอกเขาตลอดนี่แม่คนนี้แบบเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แม่คอยสแกนให้
ใช่ประมาณนั้น
แล้วแม่มีถูกใจใครไหม
เขาจะเป็น feel แบบว่าถ้ารู้แบบเราไม่ค่อยถูกใจเขาก็จะไม่ถูกใจด้วยถ้าเราชอบแม่ก็ชอบด้วย
อ๋อ นี่ลูกสาวนะคะลูกสาวฉันเป็นคนดีนะคะ โอเคค่ะจานนี้นะคะก็คือจีบได้แม่ไม่ว่านะคะถ้าเกิดใครอยากมาคุยกับพิ้งค์พลอยนะคะก็ ดี เอ็ม มาที่ ไอ จี พลอยลันดาได้นะคะเดี๋ยวจะสแกนให้ก่อน
ใช่เราสแกนให้น้องไงแบบคนนี้โอเคอะไรอย่างงี้
เออสแกนให้ก่อนไง แต่ถ้าหล่ออ่ะไม่ส่งไปต่อนะแต่ถ้าหล่ออ่ะไม่ส่งไปต่อนะงั้นเราไปต่อจานต่อจานสองจานนี้จิ้นสาธารณะไม่ว่าพิ้งค์พลอยคนหนึ่งด้วย
อย่างงี้
ค่ะ
คุณยูโร
ตาม energy เขาที่เราเคยเห็นตามโซเชียลเลยค่ะเขาแบบพลังเยอะ
อืม
energy เยอะอะไรเยอะมากจนแบบหนูเหนื่อยแทน
เออ
แต่ว่าพอถ่ายละครนี้เขาจะเป็นโหมดแบบจริงจังค่ะ
ก็มีจานนี้มีคนเมา
อยากรู้ว่าเขาเมาเรื่องอะไร
ดูดิยิ้มอีกแล้วอะยูโรเขาเมามาเขาบอกว่าเวลาอยู่ในกองชอบเต้นเพลงของอีจี
<laughs> ใช่
เต้นยังไงอะ
<laughs> มันจะมีน้องที่เขามาฝึกงาน เขาก็เป็นสายเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบเต้นกับน้องเขามาก
ขอท่าหนึ่งหน่อย
โอ้โห ค่ะมันเป็นเป็นวงแบบที่มีเป็นท่าแมวอะไรอย่างเงี้ยไปแบบอย่างงี้ไปแบบน่ารักน่ารักก็คือหนูเต้นกับน้องคนนั้นบ่อยนางก็เลยแบบว่าอ๋อเออเนี่ยวงนี้แหละอ๋อเนี่ยเรารู้จัก
อ๋อ
<laughs> อยากคุยด้วยคุยด้วยพี่พลอยเขาเต้นเก่งต้องให้พี่พลอยสอนแล้วหนูก็เต้นงองงแงงแงก
ทำเป็นรู้จักทำเป็นรู้จัก บ้าใครเต้นเก่งยูโรเนี่ยเห็นว่าเขาไปเม้นชมเราในไอจีตลอดเลย
อืม
จีบปะ
อืมไม
ทำไมคิดนานจังอะ
่ <laughs> ไม่คือแบบว่าในกองอ่ะพวกพี่เขาจะชอบแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่แบบมีชงชงหน่อยนิดหน่อย
ชงเหรอ ฟังจากปากพิ้งค์พลอยแล้วมันยังเชื่อไม่ได้เราต้องไปฟังจากปากยูโรจริงๆ
โย
ที่เห็นผมไปคอมเมนต์ใน
โอ้มีกิฟต์ด้วยเหรอ
Instagram ของ พิ้งค์พลอย บ่อยๆนะครับ มันเป็นการโปรยโปรย
โปรยอะ
โปรยไปก่อนหวานๆไปก่อน ถ้าสมมติว่าเขาตอบก็แสดงว่า
แล้วมันผ่านไปก่อน
เรามีโอกาสซึ่ง
อื
<laughs> จนตอนนี้เขาก็ยังไม่ตอบเราเล่นเขาตอบแล้วครับผมก็เป็นการพูดคุยกันแหละแซวๆกันครับผมเพื่อนกันครับ
นี
อื
เพื่อน่กันครับ
ม เบาใช่เฮ้ย หมั่นไส้
เพื่อนชวนเต้นเขาเป็นผู้ชายน่ารัก
โจชอบมา
เออก็ ไม่รู้สิไม่รู้สิบอกบอกไม่ถูกถ้าเขาคุยก็คุยได้เออ
เอ้ยเขาเปิดทางแล้วนะยูโร